เดี๋ยววันนี้มาดูกันเรามาบ้านลูกค้า7 เดือนแล้วครับหลังจากส่ง ว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันที่ทำกันไว้ออกแบบกันไว้ เดี๋ยวเราลงมาดูกัน โครงสร้างครับวันนี้เราขอตรวจโครงสร้างก่อนเบื้องต้นโครงสร้างยังคงเดิมไหมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ หลังนี้สร้างมาแล้ว7 เดือนครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า7 เดือนแล้วเป็นยังไง สีสันทุกอย่างปกติมีแค่รอยเลอะ ใต้พื้นก็มาดูครับ โครงสร้าง ไม่มีอะไร ทุกอย่างเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือฝุ่น เดี๋ยวเราลองดูในส่วนของห้องน้ำกันครับ ห้องน้ำที่ทุกคนกังวล เรามาดูกัน ส่วนนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำ เรามาดูกัน ห้องน้ำปกติครับ สีขาวๆที่เห็นเนี่ยเราใช้เป็นสีฟ็อกซี่นะครับ เราใช้สีเป็นสีฟ็อกซี่ เพื่อยืดอายุการใช้งานของโครงเหล็กนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือฝุ่น ระดับมาร์กยังคงอยู่เหมือนเดิมครับ นะครับถอยมาดูใกล้ๆกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าส่งงานไปแล้วเป็นยังไงบ้าง สีสันปกติ แค่เลอะ เนี่ยครับลองดู หลังนี้ส่งมาแล้ว7 เดือนครับวันนี้เรา เข้ามาตรวจเช็คกัน ว่ามีอะไร ผิดแปลกไปจากเดิมไหม โครงสร้างทุกอย่างเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือฝุ่นครับ ไม่มีร้าวมีแค่เลอะครับ มีแค่รอยเลอะเนี่ยครับลองดู หลังนี้เป็น3อาคารนะครับพื้นที่อยู่ 73.5 ตารางเมตรครับ 73.5 ตารางเมตรต้องบอกว่าใหญ่ สำหรับ เราไม่เรียกว่าบ้านน็อกดาวน์แล้วครับเราเรียกว่าบ้านสำเร็จรูปครับ เดี๋ยว ลูกค้าเข้ามาเราจะเข้าไปเช็คกันข้างในว่าเป็นยังไงบ้าง อย่างเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือฝุ่น ไม่ร้าว เรามาดูอันนี้เป็นผนังไอโซวอลนะครับอาคารทั้งหมดเนี่ยเราใช้เป็นผนังไอโซวอลส่วนกระจกที่เห็นเนี่ย เดี๋ยวให้ดูกันว่ามันใหญ่แค่ไหน นี่คือ ผมนะ ขออนุญาตยืนเก้าอี้นะครับ มันสูงมันใหญ่มาก เนี่ยครับ เป็นกระจก temper ครับ อลูมิเนียมนี่ก็เป็นชุด Euro Profile ทั้งหลัง ที่เห็นกระจกทั้งหมดเป็นกระจก temper นะครับ มาเดี๋ยวเราวนไปดูกัน ฝั่งนี้เป็นครัวครับ ฝั่งนี้เป็นครัว ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ นี่ป้ายเรายังอยู่ครับ นี่ครับ ดูป้าย ส่งไปตั้งแต่21เดือน3นี่เป็นครัวเราดีไซน์หน้าต่างเป็นลักษณะนี้ครับ วงกบเฟรมก็เหมือนเดิมครับ เป็นสีอลูมิเนียม ลายเขาเรียกอะไร white oak ก็มาดูกันอีกเที่ยวหนึ่ง โครงสร้างพื้นด้านล่าง ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ ไม่รั่วไม่ซึม หลังนี้เราดีไซน์ถังแก๊สไว้ด้านล่างบ้านนะครับ เรามาดูงานแอร์กันเป็นยังไงบ้าง พื้นเหมือนเดิม อันนี้เป็นพื้น WPC ครับ พื้น WPC มีร่องรอยความเก่า ฝุ่น ส่วนมากจะฝุ่นครับ มีรอย แมว ทุกอย่างเหมือนเดิม สีสันยังคงเดิมครับ เรามาดูงานแอร์ งานแอร์นี่เราทุกอย่างอยู่ในผนังนะครับ บางคนกลัวรั่ว แต่ว่ามันมีวิธีการครับในการสร้าง ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนครับ ทุกอย่างปกติครับ นะครับ ใครชอบบ้านสำเร็จรูปที่มีคุณภาพนะครับ อันนี้ติดต่อเราได้นะครับ 0841965351 ครับ ช่างนุกครับ ของบริษัท SP บ้านสำเร็จรูปครับ หลังนี้ถ้าใครดูหลังนี้จบไปที่ 2.4 ล้านนะครับ ราคาก็ สมเหตุสมผลครับ จากวัสดุที่ใช้ไป ถ้าใครติดตามก็จะเห็นในคลิปเก่าๆ ในเรื่องของงานภายใน กระจกเนี่ยเป็น temper ทั้งหลังครับ หลังคาก็เป็น snap lock ทั้งหลัง พื้นที่รวมเนี่ย 73.5 ตารางเมตร ระยะเวลาก่อสร้างทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณ 2 เดือนครึ่งครับ ราคาทั้งหมดเนี่ยรวมเท่าที่เห็นเลย ยกเว้นแทงน้ำอย่างเดียวลานปูน เทพื้น เสาขา แอร์เนี่ยมีทั้งหมดอยู่ 3 ตัว 25,000 BTU แล้วก็ 18,000 2 ตัว วัสดุที่ใช้ภายในก็จะเป็น WPC ครับ อันนี้เรายังเข้าไม่ได้ ลูกค้ายังไม่มาครับ อันนี้รีวิวเฉพาะภายนอกก่อน ยังไงถ้าชอบบ้านสำเร็จรูปคุณภาพฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ